25,000
สามตัว
โอ้ได้สามตัว
ลูกแฝดสอง
ห่วยคือดีแท้ <laughs> ตัวผู้แฝดตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ตัวผู้ครับแฝดเหมือนแฝดเหมือนแฝดเหมือน
ตัวผู้เบิดสอง หนึ่งสอง
ครับ
เอาง่ายซื้อสองได้สามไปเลย
แม่ที่สองในสาม
<laughs> 10,000เท่าไหร่นะ
สอง
โอ้ 20,000
25,000
25,000ได้สามตัวหนึ่งสองสาม
สามชีวิต
โอ้ เอาหมอนเอายังละมา
ครับ
เอาเอียนมาเดี๋ยว
งัวส้นงัวส้นงัวส้น
ปล่อยเอียน โอ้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 หมอน <laughs> งัวแคะ งัวแคะเว้ย โอ้ยหมอนี่เล่นงัวแคะ
ไปถ่ายพ่อดอนเลยพ่อดอนแขก
เออเออเออไปไปไปผ่านเป็นไทยอยู่นี่
หนองท่องหางท่อง
ว้าย
ไปไปไป
ขึ้นขั้นนี้อีกว่าดิอุ้มมันขึ้น
เนี่ยย่านรถออกไป
อุ้มมันขึ้น <laughs> เอาเบิ่งควายก่อนพี่น้อง อุ้มขึ้นเลย
เนี่ยไปเหยียบขาของไว้มันจะไป
อ้าวหมอนี่มาดมพอ 25,000โคมนี่ นี่ครับ นี่เออขึ้นไปบักลาขึ้นไป ข้างหลังผลละงัวพี่น้องอันนี้ควายเฮา25,000แม่กับลูก ลูกสองตัวเลยแถมไปเลย นี่ครับ ลูกแฝดนะครับอันนี้ลูกเทิกอันนี้แม่ แม่ก็สูง125ถึง130นี่แหละ แม่ลูกซื้อสามได้สาม <laughs> เบอร์โทรไปพ่อ
095
095
950
950
20
20
27
27อำเภอ
อำเภอวารินชำราบ
วารินชำราบโอ้ ลูกแฝดพร้อม นี่ 25,000นี่แม่มันลูกกีตาร์พูดนะ มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ 15 ตุลาครับพ.ศ. 2568 ครับนัดนี้ เบาบางจักหน่อยครับ สนามเละปานโจกคือเก่าครับปานเอาบุญนะครับผมพุ่นโอ้ย ควายกับเขาเบาบางจักหน่อยนะครับผม ก็ได้เลือกได้ชมกันนะครับผมควายเลี้ยงควายเนื้อหลักๆก็ควายเนื้อนะครับ ราคามื้อนี้เป็นจังไดครับนะครับส่งแข็งๆแน่บ่เนี่ยไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องนะครับควายพร้อมควายจอยควายเนื้อควายหน่อยนะครับผมควายโคมนะครับผมไปเบิ่งนำกันครับ วารินชำราบอุบลราชธานีครับพี่น้องไปครับ 10,500 สามตัว รายละ10,500ต่อรองได้อีกเบิดมื้อ เออ พอเราอยากขายได้บัดนี้เด้ เออเดี๋ยวเราต่อใหม่ ถ้าเราเป็นเอาร่วมได้เนาะพ่อเนาะ เป็นยกสุดว่าง่ายซะ ถ้าเอาตัวเดียวก็สิ12,500
200ไป
ถ้าเอาตัวเดียว คันตัวเดียวนี่ 10,200 คันเอาหลายๆตัวนั่น 11,500 ได้อยู่
มันโหไปซื้อ
มันวูบบ่ซื้อหัวแล้ววะนี่ครับ
แม่นอยู่ดอก
ใครหารุ่นนี้เอาไปเกลือ
โอ้ยบ่อยากมันจอยนะอยากเต็มที่
ไปคุ้นไปเกลือ อย่าโดนพี่ <laughs> มันสิว่าได้ราคานี่ อันนี้ราคาจอยด้วยพี่น้อง 12,500 คันต่อโตคันเอาเบิด3ตัวนี่ตัวละ 11,500 นี่ครับแต่ต้องเอา3ตัวเลยคันเอาตัวเดียวกับ 12,500 ห้องไว้ 12,000 เอาคนวะ ครับรุ่นนี้ส่วนสูงก็สิประมาณ125บวกถึง130มีตัวพี่ๆตัวนี้ ตัวแม่เบิดบ่พอ เนี่ยเบิ่งเอาเด้อรุ่นนี้ประมาณนี้125ถึง130ตัวแม่เบิดเลย เด้รุ่นพี่ๆนี่ล่ะจังไหนราคานี่ <laughs> ตัวละหมื่นหน่อยๆครับผม
เอาขันเจ้าตัดสินใจอยากเลย
เอาแม่เอาแม่เขาโทรมาก่อนนะดิ
เขาโทรมาก่อนมันสิอยากเลย
<laughs> เบอร์ใดพ่อ
0944
0944
398
398
220
220เอาแม่เอาแม่ ใกล้แล้ว
ขันเจ้า
เอาเสียเอาแล้ว
ก่อนถึงเมื่อไหร่เนี่ย ก่อนส่ง
นี่ครับ เอาตัวละหมื่นหน่อยๆ <laughs> ร้านไหนล่ะพ่อโคมนี่
ไอ้พวกมี45,000ครับ
ขายแล้วบ่
บ่ครับ
ห่วยยังบ่ขาย ลูกโตแม่พร้อมตัวนี้45เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังครับตัวนี้เป็นควายเลี้ยง ถ่ายลูก ลูกตัวแม่ หนาดีจนลูกอะไร <laughs> แม่ลูกลูกตัวเมีย นิ่งไว้อีหลานิ่งไว้ แม่ก็สูง100ถึง4บ่ ประมาณ140 ดากลูกดากแม่ ห้องไว้45คะแนน นี่ครับนิ่งไว้ห่วย
ก็นี่เด้อ
หิ้วหญ้าบ่ มีแตะเกียร์ถอยหลังผม
ตื่น
นิ่งไว้อีละหิวหญ้าบ่หรือหิวมาม่า <laughs> ว่าหิวหญ้ากับหิวมาม่าล่ะ มาแต่เดือกหลายนะครับยังบ่ได้กินอาหาร แม่ลูก45สูงประมาณ140เอาไปเติมน้ำเลี้ยงเอา ใครอยากได้รุ่นนี่ห่วยเวียดว่าอยากได้บ่ <laughs> เวียดอยากได้อยู่บ่ดิแม่นใหญ่ดีอยู่ นิ่งไว้อีหลานิ่งไว้ เบอร์โทรไว้พ่อ
084
084
975
975
4249
4249ว่าลิ้นเฮานะครับผม นี่แม่กับลูก ห้องไว้45ไปหารุ่นนี้อยู่
ส่ง50 โลบ่หรือว่า1,000 โล
กันราคาตรงกันส่งได้ทั่วโลกคนวะ
ไป
<laughs> ออกไลฟ์สิแบบลงเลย <laughs> แม่สาวสวย โอ้หน้าตันดีแฮะ เจ้าบาทพอแบบนี้20,000กว่าๆ20,000ปลายๆ โอ้ย งามของเราตัวนี้ เบิ่งดากเบิ่งถ่าย เบิ่งถ่ายเบิ่งดาก ตัวนี้เป็นงัวเป็นควายสาวงามๆ20,000ปลาย20,000กว่าๆ28,000 29,000นี่บ่
28,500
28,500สูงก็สิประมาณ 125อยู่บ่พ่อ25อยู่เนาะ
ต่อได้เบิดมือ
เหลี่ยมโตดีครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ฟันน้ำนม28,500โอ้ ผิวดีเนาะ
ผิวดียาวดี
ยาวดีดากมุ่นดี
ตาดีหางใหญ่
โอ้เบิ่งหน้าตาครับ ตาแต้มแก้มจ้ำดี แหมมาดมกล้องอีก <laughs> อ้าว28,500ดากงามดีเด้อพี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งดาก
หางดีโค่นหางใหญ่
เอาหางใหญ่ดีพ่วงหางดี ตัวนี้งามกว่าหมู่ได้มื้อนี้
โคตรงามมันขายไปหมดแล้ว
ม่วนงามเบอร์ตัวนี้งามกว่าหมู่ได้มื้อนี้นางเอกสนามตัวนี้ เบอร์โทรไปอีกครับ
095
095
10
10
955
955
96
96ครับผม28,500งามๆเลย โอ้งามงามนางเอกสนามเลยมื้อนี้ตัวนี้ <laughs> นางเอกครับ ใกล้สิเกี่ยวเขาแล้ว เนี่ยครับหาควายหน่อยไปเลี้ยง แม่สาวสวยๆสายเผือก เป็นแม่สาวหน่อย เงยหน้าขึ้นนี่ละ ควายหน่อยครับควายสาวหน่อย นี่ครับ ไปหารุ่นนี้อยู่ แจ้กบาทครับ
5,000
15,600ครับเป็นแม่สาวเผือกสวยๆส่วนสูงก็สิประมาณเมตรน้อยๆนี่แหละมันอยู่ในขี้ตมน้ำ แต่ว่างามดีครับแม่นี่ อ้วนดี เบิ่งท้ายเบิ่งดาก หันหน้าพี่อีละ อีละ อีละหันหน้าพี่ หันหน้าแม่กำลังเอิ่นหาหมู ควายหน่อยครับ16,000 15,600เบิ่งหน้าตา อ้วนดีตัวนี้ สมบูรณ์เอ้า ไปกินยาร้ายไปนี่ขี้แตกแล้ว หันหน้ามาแน่เมื่อไงไม่หยัง นี่ครับ สายเผือก เอินหาหมูมัน <laughs> เบอร์โทรไว้ครับ
092
092
686
686
7387
7387 อำเภอ
อำเภอศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่นะครับผมตัวเดียวนะครับเนาะ
ตัวเดียวครับ
นี่ครับ สาวสวยสายเผือก
บอดครับ
ปอดตัวนี้งามดี เหมาะ คู่นี่
คู่
งามงาม
หมื่น
ไปเสือไปขุนต่อ10,500
แม่นครับ
ได้สองตัว
ไปสองตัวครับ
โอ้ตัวนั้นน่าสนใจกันเด้อพี่น้องใครอยากได้แบบหลายตัว มันจอยเอาไปเพี้ยนเอาสองตัว10,500
1,500
นี่ครับถือตัวละ
5,000
5,000กว่าเนาะ ต่อรองได้นี่ครับ 5,700 5,700นี่ครับสองตัว ตัวละ5,700นี่ครับรุ่นนี้ก็ดีกันเนอะใครอยากได้ เอาไปทายพยาไปบำรุงไว้นี่ครับสูงกับประมาณเมตรน้อยๆนี่แหละ นี่เบื้องหน้าตา <laughs> เอาไปเป็นแม่พันธุ์ควายแคะเลย ตัวแม่ทั้งสองครับ
ตัวผู้ครับ
ผูเบิดสองเอาไปขุนเอา ไปเป็นพ่อพันธุ์มันนี่
ห้อยขุน
ควายขุนควายขุนอ้วนๆแล้วก็จะไปแบ่งกัน นี่ละเบอร์โทรเดียวกันนะครับเนาะ
เบอร์เดียวกันครับ
เอาเบอร์โทรเดียวกันนะครับสองตัว11,500ได้สองตัว ซื้อนกละ นี่ละใครอยากได้โทรด่วน กำลังพิมพ์นิยมรุ่นนี้ พอท่านเพิ่นได้เปล่ายังไง <laughs> รุ่นพิมพ์นิยมครับ สูงประมาณเมตรนิดๆว้าย ไปอยากเอาไปเลี้ยงบาทนี้ รูปล่อน้อย
อยู่หันบ่ห้องเลยมันกินหญ้ากับหมูมัน เฮ้ยมานี่เห็นหมูหลายอยู่
ครับผม เห็นหมูหลายมีหมูเลยห้อง
เออพุ่นมาแต่พุ่นเห็นแสงไฟแล้วห้องมันนี่แม่แต่อยู่ขอกินดีเฮ้ย
โอ้ ครับผม6,000 บาท
แม่น
ตัวเถอะกับพอพัน พอพันกล้วยเผือก แห้งห้องเพลงใส่
นะ เบิ่งอายคนดีๆให้ใครดิ
เล็กหน่อยให้แล้ว6,000ไปสิเอาไปฟังเสียง เอาไปกินหญ้าไปฟังเสียง ห้องดัง 5,000 กว่าก็เอาพอ
เขาจะให้มันขาม5,000ไป
ตัวนี้ละพ่อ เจ้าบาทครับ
ตัวนี้14,000
14,000อ้วนดีเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ หนังมันดี ตัวแม่
ตัวแม่
ไปเอาไปเพี้ยนไว้ครับ14,000ตัวนี้ นิ่งดีเลยตัวนี้ว่าตีมาปากเลย เขายังกลมๆอยู่หูแวบๆแวบๆฟังได้เนี่ย ฟังดีเบิ่งหูคือกระต่ายนี่ โอ้หมอนี่เพิ่นห้องดีเว้ย แอะ อ้าวพยายามไปเปิดฟังเสียงอยู่บ้าน มีเบอร์โทรบ่ล่ะพ่อ บ่มีนะพ่อเนาะ อยู่อำเภอไหนครับ
ศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่ นั่นแหละลองโทรมาเบอร์ติดต่อบางห่างก็ได้พี่น้องพ่อเราไปสิ ไปห้วยฝ่ายแล้วมา ไปอยู่ห้วยฝ่ายบ้านเสาพุ่นล่ะ <coughs> กำลังร้องเพลงถ่ายอยู่ <laughs> แน่ยังบ่เศร้าอีก ยังแอ่แอ่อยู่ ขึ้นหอดแม่ บรรยากาศครับ ขนาดขึ้นมาตั้งโพ้นได้นี่ <laughs> ถนนเละครับ
เอาเขามาวานน้ำหนึ่ง
เอาเขามาวานน้ำแน่เพิ่นว่า นะครับซ้ายเหนือซ้ายเหลี่ยง เบิ่งเอาพี่น้องเฒ่าแก่ ก็เขาหลายอยู่แต่ว่าควายบ่พอ ควายน้อย โอ้ รูปรอตัวนี้ กำลังต่อกันอยู่
ซื้อสิบ่ซื้อต่อเขาเสมอมาฮอดวันเสาร์
แล้วก็บอกมานะก็บอกให้เกินใครเขาเกินเขา พยายามเจ้านุก
ไปซื้อต่อเขาหน่อยก็ได้
มีกล้วยไปบันสวนฝ่ายนะครับ กล้วยไปสวนฝ่ายสิรินธรเว้ยอุทุมพร
ตัวแม่
ท่านไหนผ่านมารับงานนะครับ อยู่กองอำนวยการ กล้วยไปบันสวนฝ่าย
ตัวแม่ตัวแม่
มารับงานนะครับ อยู่กองอำนวยการ
เป็นยังไงพ่อคืออยู่
บ่คือบ่คือ
เจ้าบาทก็ให้เจ้าบาท
เพิ่นมา20,000กว่าพุ่นได้
โอ้มันโต
เขาเป็น
ตัวแม่
20,000อยู่แม่นตัวแม่
เขาตีราคาเนื้อให้เลย
แม่นแม่น
ห้องไว้20,000กว่าเขาให้20,000แล้ว
แม่นแม่น
ที่ราคาเนื้อบ่คือว่านั่นนี่เป็นยังไงพ่อ
โอ้ยก็บ่คือแหล้วเนาะมันอันนี้ มันแก่ก็บ่หลายเนาะ
เขาแก่บ่หลายข้วยก็บ่หลาย
แม่นแม่น
เขาก็เลยสนุกเลือกบ่
เออเขาสนอันนี้แล้วถ้าแก่ก็บ่หลายเนาะ
เรียกเฒ่าแก่ลาวมาเวียดก็คือยังบ่หลายปานใดเนาะ
แม่น
ข้วยบ่ค่อยหลายวันพุธเขาก็เลยมาบ่หลาย
เออ
ท่านไหน
บ่คือวันอาทิตย์
แม่นวันอาทิตย์หลายกว่านี้อยู่
ข้วยกับเขาน้อยเนาะนั่นนี่ นี่เป็นกับฝนกับฟ้านำมาจากละ
โอ้ยก็ว่าก็ฝนนี่แหละฝนเจ้าตกใกล้กว่านี้อยู่เนาะ
เละเทะเบิดนี่ครับบรรยากาศทางเละเทะเบิด
ก็ว่า
ก็ให้20,000ว่าซั่นยังขายบ่ได้ยัง25,000แค่แน่
บ่ก็สิบ่ปานนั้นเนาะ
ครับ
ท่านจอดขวางโมห้อง ขยับด่วนครับขยับด่วนขอความกรุณา
ผ้าเบิ่งของใหญ่ครับ เวียดกำลังมาซ้อมเมือง ของใหญ่ เทิกเนื้อครับ กำลังเจรจากันอยู่ สูงก็ราวๆ 150 บวกพุ่นละ ห้องไว้ 70,000 บ่พ่อ ห้องจักบาทครับ ให้หก มันต่างกันหลายอยู่เพิ่นว่า ห่างไกลความเจริญอยู่ <laughs> ใหญ่ของเราอยู่ครับ อาจจะเป็นแต่แนว แต่ว่าคอมันใหญ่ดีอยู่ สายเนื้อ สายเนื้อ อดีตพ่อพันธุ์เก่า เป็นพ่อพันธุ์เนื้อไปแล้วช่วงนี้ ใหญ่ยาว โอ้ย วิธียาวๆ กำลังเจรจากันอยู่
เจรจา
รอๆ สิจักบาทครับ
17,500
ฮ้องไว้ 17,500 นะครับ พ่อพันธุ์น้อย รูปหล่อ 17,500 สูงก็สิ 125 บวกเนาะ
แม่น
25 นี่ละ สูง 130 กำลังซ้อมอยู่
จักบาทแม่สาว
นะครับ 17,500 เขายังกลมๆ อยู่เลยเขา
แม่น
เบิ่งเขา
ควายพันธุ์เพิ่นว่า
หน้าตาเนื้อหนัง หนังดี เนื้อดี เอาไปเติมน้ำเลี้ยงเอา แข้งขาใหญ่ดี ถ่ายพยาธิบำรุง ถ่ายพยาธิบำรุง ฮะ
แม่นครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิ
ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงเข้าไป ไปกินมาม่าปลากระป๋องคือเก่านะครับผม เอาเบิ่งดากให้ก่อนจักหน่อย ลืมเบิ่งดากให้ โอ้ ขี้ตมคือคักขึ้น <laughs> ในบ้านนี่ เครื่องหน้าแข้งแล้วพี่น้อง ขี้ตม โอ้ นี่ครับ อย่าลืมเด้อนี่นะ ไผสิมา หมอนั่นบ่มีเวียกเล่นตมมาได้นั่น หมอนั่น นั่น นั่น เคลียร์ตมเลยนะ นี่ครับ ผู้มาขายลอตเตอรี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง เละ เบิ่งนำกันบรรยากาศ
ท่านใดขายควาย ขายงัว อก
เบิ่งเอา
สีฟ้าครับเด้อ
ไผสิมา เบอร์โทรไปครับ
ที่สีส้ม
094
543 ครับ
543
4988
4988 พี่บูนเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ 17,000 ฮ้องไว้ หมอนั่นเล่นตมมาได้นั่น <laughs> ไม่หลุดเนาะ
ข้อครับในห้างเช็คค่อยขึ้นรถ
สินค้าขายดีอันดับหนึ่งครับรองเท้าบูทครับมีทุกคน
ท่านจุกขึ้นรถเลยเดี๋ยวเลยครับตาเงิน
ใครว่ามีก็ใส่เกือบหนังเอา เนี่ยบรรยากาศ
ท่านไหนที่ทำธุระแล้ว
ปานเอาบุญครับพี่น้อง
มาทำธุระอยู่ขอบนะครับเด้อขายแล้วมัน
ควายหน่อยรุ่นหมื่นหน่อยๆนี่ครับ
ค่อยส่งเพิ่น
รุ่นหมื่นกว่าๆหลาย กำลังพิมพ์นิยมเลย ครับบรรยากาศสนามเลยพี่น้อง เละเทะจักหน่อย
ท่านไหนขายขั้วให้ทะเบียนรถ
ฝนบ่เศร้าง่าย กำลังแห้ง
839-886 บุรีรัมย์
ฝนก็มาอีก
ด่วนครับด่วนในห่างก็เริ่มจ้าแล้วท่านไหนที่ขายเพิ่นเขาคอก
<laughs>
เอามาขายมาสู้อย่างนี้
เอามาโซ่เอามาโซ่ก่อน
ตามนั่น
<laughs>
เอาให้นั่นเอาหมื่นเก็บหน้าลงไปลง
ท่านไหนที่ขายขั้ว
ครับ
อยู่บ้านไหนบอกมันอยู่
<laughs> เอามาขายแล้วมาโซ่พอแล้ว
ที่ท่านนั่งขั้วคอครับในห่างต่อขั้วของท่าน
ปล่อยเพื่อนห้องไว้ตัวละ17,500ละเฉลี่ยโดยรวมราคาเขาห้องไว้
ไหนขายแล้วนั่งทรง รอขึ้นรถอยู่ครับ
เบอร์โทรกับเบอร์โทรเดียวกันนี่แหละพี่น้อง 17,500 17,500 17,500เมื่อนี้เป็นตัวแม่ ครับ คือได้หน่อยสิกระทองตัวละ40,000 14,000 15,000ละประมาณนี้ พวกนี้ตัวอ้วนเนี่ยก็17,000หลายตัวสนุกเลือก รุ่นจิ๋ว แต่ว่าราคาโดยรวมอันก็คือยังซีตึงๆเนี่ยอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้ มันไก่เกี่ยวเขาบ่เรื่องไหน เนี่ยผมจูงเธอเป็นฝูงเลย นี่แหละเบอร์โทรทีมงานเขาเดียวกันเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยหมอไผ่เซ่นะหมอเสือเขียวนี่ กำลังเซ่อยู่นะนั่นนะจูงเธอละ7 ตัว 8 ตัว รุ่นหมื่นกว่าๆโอ้ยค่าของเธออยู่ <coughs> จูงเอาจูงเอา เธอ7 ตัว 8 ตัวนั่น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องรุ่นนี้หมื่นปลาย17,000 18,000นะครับรุ่นนี้สูงกับประมาณ125ถึง130บ่ถึง130หรอก125นะประมาณนี้
ท่านใดขาย
พวกไวๆล่ะพ่อแตะ
88นะครับเด้อ ท่านใดพร้อมแล้วมารับเงินเลยห่างใจ
ที่ว่าเขาเสียงเพลงเขาบ่ล่ะบัดนี้
88
สุดละมุนขนาดเลย
ใจค่ารถนาคอก
ของพ่อใหญ่แตะ โอ้ย
ได้
ตัวสีลุยขี้ต้มมาได้พ่อเอ้ย <laughs> ต้มตลอด
เวลาก็สิ มันมาเสียบได้ บ่ยอม บางทีไอ้คนมึงหาร้อยมึงต้องให้ร้อยผ่านคนมาผ่าน มันไปเขามันไปจ่ายกันเขาคนมันไหล เขาจะแตะดอก เอา 1500
หมื่นหนึ่ง 10,500
เออ
อ่า
เอาลงกันตัวจักกัน
ต่อรองได้อีก
<laughs> ตัวนั้นธรรมดาแต่ลูกสาวเขาของ200,000นี่แหละแสนเดียว
ห่วยแน่นอนเลย
เออ จะตัวบ่โตเนี่ย
โอ้
ค่อยแม่
กล้วยแม่
นี่เพิ่นลุงเพิ่นไงหมื่น
11,500กำลังต่อรองกันอยู่ นี่ครับเพิ่งกำลังต่อกันอยู่โอ้ผิวดีครับตัวนี้ ย้อมสีแดงพร้อม
500กันคอยกันกลัวขายหรอก โอ้คอยมาพัน
ใกล้แล้ว
เป่าน้ำขายน้ำเนาะ
ขายเลยพ่อ
โฆษณาไปมันจะแต่ควายน้อย
นี่
086-257-8413ว่าจะแต่ควายน้อยควายงามพอถือ
ใกล้แล้วแม่นวะ
น้อยแต่น้อยแต่น้อยแต่ควายเด้อคนผู้บักใหญ่ เออ
<laughs> ต่อกันวันนี้ เป็นต่อรองกันอยู่ครับ 11,500 ก็ให้ละ15,000ตอนนี้ใกล้กันแล้ว สู้กันเบิ่ง
ถ้ามึง
เล็กน้อย